คนวันนี้เมย์จะพาทุกคนมาทำอะไรนะแม่ กล้วยบวชชีนะคะ มาเรามาเริ่ม ใส่ลงไปเลย ใส่กะทิก่อนนะคะทุกคน
มันต้องใช้น้ำอยู่แล้วเนาะ
นะคะแล้วก็ใส่น้ำ ใส่กะทิลงไปอีกหน่อยนะคะ เพื่อให้ความเข้มข้นแล้วก็จะใส่กล้วยนะคะ แล้วก็ไปตั้งเตาเลยค่ะ ตั้งเตา นะคะใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ แต่บ้านนี้ไม่ถ้ากินของหวานจะไม่ค่อยใส่เค็มเยอะนะคะ ใส่ลงไป ปิดไว้ก่อนนะคะ ให้กะทิเดือดก่อนนะ นะคะ เราก็หั่นกล้วยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน นี่เยอะไหม นะคะ น้ำตาลด้วยถ้าใครชอบหวานใส่เยอะได้นะคะ ถ้าใครไม่ค่อยชอบหวานก็ใส่น้อยๆนะ มาเปิดกันพร้อมๆกันนะคะ นี่ทุกคน เริ่มเดือดแล้ว ปิดอีกนิด หอมมากทุกคนกลิ่นคือหอมมาก โคนเดือดแล้ว คนนะคะ
น้ำน้อยไปละ
ไม่น้อย
เหรอ ฝามันด้วยเดี๋ยวน้ำตาลใส่
นี่ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ให้เขาเดือดเดี๋ยวค่อยมาใส่น้ำตาลที่หลังนะคะ ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใครชอบมากชอบน้อยแล้วแต่เลยนะ นี่น้ำตาลนะคะทุกคน แล้วก็คนให้เขาละลายนะคะ คน ต่อค่ะ ใครจะใส่ไข่ก็ได้นะ เดี๋ยวเมย์จะใส่ไข่นะทุกคน สัก2 ใบเนาะ
อ้าว
ใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ เห็นไหม2 ใบ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ เราขอถ่ายตอนตอกไข่ใส่นะคะ ขออภัยเนาะ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จแล้วเลย <laughs> ค่ะ ถ้าน่ารักขอกด ขอไลค์ ขอผู้ติดตาม ขอกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ดูไข่ ดูความไข่ยูทุกคนดูสิ สีน่ากินมาก กินไหมคะ โอ้ไข่ก้อนเบ้อเร่อเลย นี่
ไข่ใบใหญ่